กราบสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า ก็มีภารกิจได้พักบ้างครับ ผมจะมารีวิวข้าวหอมมะลิจังหวัดอำนาจเจริญนะฮะเป็นของดีที่ ชาวไร่ชาวนาชาวอำนาจเจริญ ได้ เพาะปลูก เป็นข้าวหอมมะลิ105ก็เป็นข้าวหอมมะลิ105ที่ ใช้เวลาประมาณ4 เดือนนะครับเราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ แล้วผมก็คัดแยกข้าวเหนียวที่ปนเข้ามานะครับ ข้าวเหนียวที่ปนเข้ามานี่จะเป็นข้าวเหนียวที่ เวลาปลูกแล้วมันจะ อาจจะตากใกล้กันแล้วก็เอาไปสีเมื่อเอาไปสีมันก็มีเมล็ดติดเข้ามานะฮะผมก็เลยจะทำให้เป็นข้าวหอมมะลิที่ ปราศจากสิ่งเจือปน 100% นะฮะ จานเล็กนี้จะเป็นจานที่เรายังไม่ได้แยกนะครับเนี่ยจะมีลักษณะเช่นนี้เรายังไม่ได้แยก ส่วนถาดใหญ่นี้ผมเริ่มแยกนะครับก็ จะมีข้าวเหนียวเจือปนอยู่บ้างแต่ก็ไม่มาก ฮะส่วนถ้วยนี้ถ้วยใบเล็กนี้ก็จะ แยกข้าวเหนียวออก หลังเลือกตั้งผมจะ วางจำหน่ายทางออนไลน์นะฮะ ถ้าท่านใดต้องการรับประทานข้าวหอมมะลิอำนาจเจริญ 100% สั่งได้ครับ เรายินดีที่จะ บริการท่าน วันนี้ก็ถือโอกาสหยุดด้วย ก็เลย มารีวิวของดีจังหวัดอำนาจเจริญให้กับ FC ฮะ FC ของผมที่อยู่ต่างจังหวัดและอยู่ ต่างประเทศนะครับว่าการคัดเลือกข้าวหอมมะลิอำนาจเจริญนี้ เป็นความตั้งใจจริง อยากจะให้ผู้บริโภคนะครับได้รับประทานสิ่งที่ดีๆเหล่านี้ ครับ ส่วนราคานะครับเดี๋ยวให้ผมคำนวณอะไรก่อนนะครับแล้วก็ผมจะ ตั้งราคาไว้ให้ถ้าท่านใด สนใจนะฮะติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ 065-429-6378 นะครับผม Sayunt Sayjeang ครับ ข้าวหอมมะลิอำนาจเจริญ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ